สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับแม่น้องโบคือเก่า เป็นแนวใดพี่น้อง <laughs> เป็นแนวใดมื้อนี้ก็สิออกมา เว้าสู่พี่น้องฟังอีกแล้วเด้อค่ะพี่น้องอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งนายแม่น้องโบเด้อทนอดทนฟังเอาหน่อยเด้อจ้ะ แม่น้องโบจะเล่าเรื่องให้ฟังเนาะค่ะเนาะ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็บ่นานปานใด อืม มื้อสองสามมื้อนี้แหละพี่น้อง <laughs> ไม่ได้นานปานใดมื้อสองสามมื้อนี้แหละพี่น้องค่ะโทรศัพท์มัน จักว่าเป็นอีหยัง มันเฮ็ดใส่แม่น้องโบ เฮ็ดหยังก็บ่ได้ถ่ายรูปก็บ่ได้ถ่ายวิดีโอก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยจักมันเป็นอีหยัง ถ่ายหยังบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยโทรศัพท์ จักเป็นอีหยัง เนาะค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีจ้ะ
มาพร้อมกันสามคน แม่ลูก จ้ะพี่น้อง อ้าวนางนั่นลุกขึ้นไปเฮียง อ้าว เข้ามาเฮียงกล้องแม่สิล่นหันดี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 
ต้องใส่ยาเข้าคงนำ
โอ้ยอีเหมียวเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
เหมียวเฮ็ดเอว ไอเหมียวเฮ็ดเหลียวเหมียวเฮ็ดเหลียว
จะเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะค่ะ สองสามมื้อนี่เนาะค่ะเนาะพี่น้อง โทรศัพท์แม่น้องโบจักว่าเพิ่นเป็นหยังเพิ่นล้วนบ่ค่ะถ่ายรูปก็บ่ได้ถ่ายวิดีโอก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็บ่ได้ เลยต้องเอาโทรศัพท์ไอ้ อีกเครื่องหนึ่งมาถ่ายถ่ายแล้วก็เอาอีกเครื่องหนึ่งลง พี่น้องเอ้ยบ่ได้อุตส่าห์ซื้อมาใหม่เครื่องนี้ซื้อมาใหม่ที่แม่น้องโบโชว์ให้พี่น้องเบิ่งมื้อนั้นแหละว่า ซื้อของขวัญให้เจ้าของนั่นแหละค่ะพี่น้อง อุตส่าห์ซื้อมาใหม่ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ได้ว่ะก็เลยไปให้น้องเพชรเพิ่นเบิ่งให้ซื้อแมมก็แล้วซื้อหยังก็แล้ว นี่น้องเพชรเพิ่นเฮ็ดให้เด้อค่ะจังได้นี่เด้อพี่น้องเด้อ สาวลาวบ่าวอีสานนั่นแหละค่ะช่องสาวลาวบ่าวอีสานนะคะ ไปให้น้องเพิ่นเฮ็ดให้
เนี่ยหาไปทางกลางเด้อเนี่ยอยู่กลางเลย
น้องเพิ่นเลยเฮ็ดให้ก็เลยได้ถ่ายนี่แหละพี่น้องค่ะ
อืม อื
เออ นี่แหละแม่แม่น้องโบ
ม
เฮ็ดหยังบ่ได้เลยสองสามมื้อ
อืมนี่
ตกใจพี่น้องเอ้ยนึกว่าโทรศัพท์เจ๊งแล้วเพิ่งซื้อมาเนาะค่ะเนาะ ตกอกตกใจอย่างแฮง กินบ่ได้อยู่บ่เป็นย่างห้วนพุ่นห้วนพี่
อืม
น้องเพชรเพิ่นยังพาละมาแต่ ต่างจังหวัดพี่น้องเอ้ยน้องเขามาแล้วก็เฮาก็ยังบ่ไปหาเขาเนาะเกรงใจเพิ่นมาปุ๊บเพิ่นสิเอ้ยสิมาให้เฮ็ดหั่นเฮ็ดนี่ให้ใส่หั่นใส่นี่ ก็เลย รออีกสองสามมื้อว่าจังไปหาน้องเพื่อน้องมาขับรถมาน้องก็เมื่อยแล้วเนาะมาจากต่างจังหวัดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยรออีกสองสามมื้อจึงสิไปให้น้องเบิ่งให้ว่าพอดีมื้อนี้ได้โอกาส ก็เลยไปให้น้องเบิ่งให้พี่น้องค่ะ อยู่นี่ก็มานำได้พี่น้องเอ้ยนี่เพิ่นนี่มานำได้
อืม
อืม อุกใจบ่แม่นง่ายพี่น้องเอ้ยเรื่องโทรศัพท์นี่อุกใจแฮง
หากล้องบึงกล้องกล้องบึงกล้องไม่ถึงไม่บอก
เฮ็ดแนวใดจังเฮ็ดได้เฮ็ดได้เนาะไปร้านเขาซองเทื่อไปพี่น้องค่ะอย่าญาติเดี๋ยวลูก
อืมก็ดูมันดีเนี่ย
ไปร้านเขาซองเทื่อเทื่อหนึ่งไปซื้อการ์ด
จ้าจ้า
ซื้อการ์ดมาแล้วก็มาใส่แล้วก็ถ่ายรูปก็บ่ได้ถ่ายวิดีโอก็บ่ได้กลับไปหาเขาอีกรอบหนึ่ง เขาก็เปลี่ยนแม่เปลี่ยนการ์ดให้พี่น้องเปลี่ยนการ์ดให้ กลับมา อยากไปหาเขาอีก บ่กล้าไปแบบนี้ก็รอน้องเพชรมาเฮ็ดให้ คันถอดถอดการ์ดออกพอถ่ายรูปบ่ได้พี่น้อง คันใส่การ์ดถ่ายได้แต่อัดวิดีโอบ่ได้อัดวิดีโอผัดวิดีโอผัดไอ้ มันมันบ่เห็นอย่างเลยพี่น้องเอ้ยถ่ายแล้วก็ได้วิดีโอจักมันเป็นแนวใดให้น้องเพชรเบิ่งให้แล้วว่าเป็นปีสั่งนี่แหละ
ไหวมา
ลืม
นะ
แม่น้องโบความจำบ่ค่อยดี
โอ้เสีย
ยามันบอกยา เออยาแพทยา
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
แพทยาอย่ายุ่ง
อย่าไปจับมันแรง
ไอ้เหนียวกาพี่น้ำเหมียวเนาะ
ขอโทษขออภัยนะ อยากจาม นั่นแหละเรื่องที่แม่น้องจะเล่าก็เป็นเรื่องนี้แหละพี่น้องตกใจแห้งโทรศัพท์เป็นอีหยังวะ ตกอกตกใจแห้ง
เจ็บตูด
ก็เลย
ไม่ได้ขี้ก็ได้เจ็บตูด
มาเว้าให้พี่น้องฟังว่าแม่น้องโบก็บ่ได้ลงคลิปเพราะป่านเลยเนาะ ปกติสามมือหนึ่งสามคลิปอันนี้มือเนี่ยมือละคลิปยังบ่ได้ค่อยได้ลง ก็หาสิได้ลงมือเอาโทรศัพท์เครื่องเก่านั่นแหละมาลง เครื่องเก่าก็ กว่าสิลงได้พี่น้องเอ้ยยากคือเดียว
โอ้
ก็จะลงได้ก็ยากคือเดียว มันแตกหน้าจอมันแตก ก็เลยให้ลูกลิ้นมันหน้าจอมันแตกพี่น้องเอ้ย เลยให้น้องแพทเขาลิ้น สำหรับคลิปนี้แม่น้องโบก็พอทำนี้ก่อนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมันสิโหลดยากอีก เดี๋ยวมันสิเฮ็ดบ่ได้อีก เกรงใจน้องเขาไปให้น้องเพิ่นเฮ็ดให้ก็ได้น้องก็ก็บ่ได้ว่าหยังดอกเอ้ยโอ้ยสิเป็นหยังแต่เฮาเพิ่นเก่งอกเกรงใจน้องเพิ่นน้องเพิ่นก็ดีอยู่บ่ได้อยาก รบกวนเพิ่นปานใดอันใดบ่อันใดเฮาเฮ็ดได้ก็เฮ็ดอันใดเฮาเกินความสามารถเฮาแล้วก็ได้แล่นไปหาเพิ่นอีหลีนะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาก่อนเนาะค่ะเนาะเว้าหลายยายห่างเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เลิฟเลิฟ